บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คำที่ 861-880 เข้าพรรษา ไข้หวัด คณิตศาสตร์ ครอบครัว ครูบาอาจารย์ ความกตัญญู ความเข้าใจ ความเคยชิน ความเคารพ ความเจริญ ความชั่ว ความดี ความทุกข์ ความเป็นอยู่ ความเมตตา ความร่มเย็น ความรัก ความรู้ ความรู้สึก ความสวยงาม